ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหม ทำไมจึงต้องสรงน้ำพระในเทศกาลสงกรานต์และการสรงน้ำพระได้อานิสงส์อย่างไร พร้อมวิธีและคำอธิษฐานเพื่อสรงน้ำพระที่บ้าน การสรงน้ำพระทั้งพระพุทธรูปอันเป็นเสมือนองค์แทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การสรงน้ำพระสงฆ์ตลอดจนการสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุในเทศกาลวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ โดยการสรงน้ำพระในทางพระพุทธศาสนา จะใช้คำว่าถวายเครื่องเถราภิเษกถือเป็นในของอามิตรบูชา หรือการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ ในที่นี้คือการบูชาด้วยของหอม อันมีจิตที่เลื่อมใสศรัทธา นอบน้อมในพระรัตนตรัย จึงเกิดอานิสงส์แก่ผู้บูชา คือเกิดความสงบร่มเย็น สบายกาย สบายใจ เย็นกาย เย็นใจ พ้นจากความเศร้าหมอง และทุกภัยทั้งปวงโดยมีเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลที่ว่าด้วยอานิสงส์ของการถวายเครื่องเถราภิเษก ใจความโดยย่อกล่าวคือ ครั้งหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล พร้อมด้วยมหาอมาตย์ทั้งหลาย ได้นำเครื่องสักการะถวายแด่พระพุทธเจ้า แล้วกราบทูลถามถึงอานิสงส์ของการบูชาเครื่องเถราภิเษกแก่พระสงฆ์ด้วยจิตใจเลื่อมใสศรัทธาว่ามีอย่างไรบ้าง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสตอบว่าการทำเถราภิเษกนี้ได้กระทำกันสืบกันมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ โดยสมัยพระพุทธเจ้าเมธังกร มีพระยาผู้หนึ่ง นามว่าพระยาวิชัยยะ ได้เสวยสมบัติในเมืองสารนคร ท่านได้ทำการถวายเถราภิเษกด้วยน้ำหอมแก่พระเถระองค์หนึ่ง พร้อมถวายภัตตาหาร โดยได้ตั้งความปรารถนาว่าปวงชนทั้งหลายที่อยู่ในเขตนี้จงตั้งอยู่ในโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกเมื่อ พระยาวิชัยยะยังได้อธิษฐานขอให้ตนพ้นจากทุกภัยข้าศึกศัตรูทั้งหลาย พระมหาเถระจึงได้อนุโมทนาและถวายพรทิพย์สิบประการ เมื่อสิ้นจากโลกนี้ไปแล้วจึงเป็นเหตุให้พระยาวิชัยยะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตครั้นสิ้นชีพบนสวรรค์แล้วได้ไปเกิดเป็นเจ้าพระสิริตะและพระยาวิชัยยะก็คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้เอง นอกจากการสรงน้ำพระพุทธรูปและพระสงฆ์ตามวัดต่างๆแล้วใครที่มีพระพุทธรูปที่บ้านก็จะอัญเชิญพระเพื่อสรงน้ำโดยแต่ละท้องถิ่นก็อาจจะปฏิบัติแตกต่างกันไปในรายละเอียดของพิธีกรรมหากแต่จะกล่าวถึงข้อปฏิบัติโดยทั่วไปคือลำดับแรกเป็นการเชิญพระพุทธรูปลงมาจากหิ้งพระโดยกล่าวคำอาราธนาพระพุทธรูปลงสรงน้ำคืออันดับแรกต้องตั้งนะโมก่อนสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ ภันเต ภะคะวา อะยังกาโล คิมหันตะอุตุ กาละสัมปัตโต อิจฉามะ ภะคะวันตัง อภิสินจิตุง สักกัจจัง อาราธนัง กะโรมะ คำแปล ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอประทานพระวโรกาสเวลานี้เป็นหน้าร้อนฝูงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายปรารถนาอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าลงสรงน้ำด้วยความเคารพยิ่งเพื่อความผาสุกของข้าพเจ้าทั้งหลาย คำกล่าวขอขมา ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ระตะนัตตะเย ปะมาเทนะ ทวารัตตะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปราทัง ขะมะตุโนพันเต คำแปล กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในพระรัตนตรัย ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอพระรัตนตรัยได้โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด หลังจากนั้นจึงอัญเชิญพระพุทธรูปเพื่อสรงน้ำ คำอธิษฐานสรงน้ำพระ อธิษฐานแล้วจึงสรงน้ำทันที ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สินจะเนเนวะ โรโคโสโก อุปัฏฐโว นิพพันตุ สัพพะโส เอเตสุขีโหนตุ นิรันตรัง คำแปล ด้วยเดชะ ข้าสรงน้ำ พระชุ่มฉ่ำตลอดกาล ทุกโศกโรคภัยพาน อันตรธาน เป็นสุขเทิน อย่างไรก็ดีสำหรับคำอาราธนา คำกล่าวขอขมา หรือคำอธิษฐานนั้น อาจแตกต่างกันไปในแต่ละแห่ง หรือบางท่านอาจจะใช้คำกล่าวเฉพาะตนก็ย่อมได้ โดยเฉพาะคำอธิษฐานเพื่อปรารถนาให้ตนเอง เป็นสุขอย่างไรก็กล่าวอย่างนั้น ส่วนบ้านไหนที่มีพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระธาตุของพระอรหันต์ การบูชาด้วยการสรงน้ำในวันสงกรานต์ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน โดยสามารถดูขั้นตอนและรายละเอียดการสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุได้อย่างถูกต้องที่เว็บไซต์พระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุพระพุทธ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ